Welcome to DriveVibes วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับความสง่างามจากอิตาลีในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด กับซูเปอร์คาร์ที่ผสมผสานความหรูหราและความดุดันได้อย่างลงตัวกับ Ferrari Roma เวอร์ชัน 2025 ซึ่งมาในรูปโฉมใหม่ที่ยังคงเอกลักษณ์ความงามแบบคลาสสิกไว้ พร้อมเสริมด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ทันสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิม Ferrari Roma ในปีนี้ได้รับการออกแบบให้ดูสปอร์ตแต่เรียบหรูมากยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวรถยังคงเน้นความโค้งมนที่เป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานกับเส้นคมที่ช่วยให้รถดูดุดันและทันสมัย ด้านหน้าของรถมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูเรียบหรูแต่เปี่ยมด้วยพลัง ไฟหน้าทรงเรียวยาวแบบ LED เพิ่มความเฉียบคมให้กับตัวรถ เสริมความรู้สึกเหมือนสัตว์นักล่าที่พร้อมจะพุ่งทะยานออกไปทุกเมื่อ เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่าเส้นหลังคาโค้งลาดอย่างลงตัว ล้อแม็กลายใหม่ที่ออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่มอบความแข็งแกร่งเต็มขั้น ด้านหลังของรถมาพร้อมไฟท้ายทรงเฉียบและท่อไอเสียคู่ที่จัดวางอย่างมีศิลปะ ช่วยให้ตัวรถดูพรีเมียมและมีพลังในเวลาเดียวกัน สปอยเลอร์หลังสามารถปรับระดับได้อัตโนมัติตามความเร็วเพื่อเพิ่มแรงกดบนตัวรถขณะขับด้วยความเร็วสูง ภายในของ Ferrari Roma เวอร์ชันใหม่นี้ยังคงเน้นความหรูหราแต่แฝงด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย พวงมาลัยแบบใหม่ที่มีการจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ ไว้อย่างลงตัวหน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มระบบบริเวณแดชบอร์ด พร้อมกับหน้าจอสำหรับผู้โดยสารที่สามารถดูข้อมูลต่างๆ ได้เช่นเดียวกับฝั่งคนขับเบาะหนังแท้คุณภาพสูงที่ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้การขับขี่ทั้งใกล้ไกลเป็นไปอย่างนุ่มนวลและสบายที่สุด ระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุดของ Ferrari สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้งระบบ iOS และ Android รองรับการนำทางผ่าน GPS แบบเรียลไทม์ การควบคุมเสียงด้วยระบบ AI อัจฉริยะ และการตั้งค่ารถผ่านแอปพลิเคชันของ Ferrari ได้อย่างสะดวกสบาย ระบบเสียงในห้องโดยสารเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าประทับใจ ด้วยลำโพงคุณภาพระดับไฮเอนด์ที่ถูกติดตั้งมาอย่างพิถีพิถัน ให้เสียงที่คมชัดทั้งในย่านสูงและต่ำ ช่วยเสริมบรรยากาศการเดินทางให้รู้สึกเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตหรูขณะขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Ferrari Roma เวอร์ชันใหม่นี้ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้แรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบเกียร์แบบ Dual Clutch ทำงานได้รวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนล้อหลังให้การควบคุมที่แม่นยำ พร้อมระบบช่วงล่างที่สามารถปรับความแข็งอ่อนอัตโนมัติตามลักษณะถนนและรูปแบบการขับขี่ เฟอร์รารี่ยังคงให้ความสำคัญกับเสียงเครื่องยนต์อันเป็นเอกลักษณ์ ท่อไอเสียที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้เสียงคำรามที่เร้าใจในทุกจังหวะการเร่ง ความรู้สึกของการขับขี่ที่ตอบสนองไวแม่นยำทำให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมต่อกับตัวรถอย่างแท้จริง ด้านความปลอดภัย Ferrari Roma เวอร์ชันใหม่นี้มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนล่วงหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคันที่ให้มุมมองชัดเจนรอบตัวรถ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล นอกจากนั้นยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถจอดรถในที่แคบได้อย่างง่ายดาย รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่สามารถปรับตามสภาพการจราจร ช่วยให้การเดินทางใกล้สะดวกและผ่อนคลายยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือการเลือกวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งคุณภาพและความหรูหราตามแบบฉบับของเฟอร์รารี่ การประกอบทุกชิ้นส่วนของรถยังคงทำด้วยมือโดยช่างผู้ชำนาญการจากอิตาลี ทำให้รถทุกคันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร สีตัวถังในปีนี้มีให้เลือกหลายเฉดใหม่ ทั้งแบบด้านและเงาพร้อมตัวเลือกแบบสั่งทำพิเศษที่สามารถออกแบบตามความต้องการเฉพาะบุคคลได้ เช่นเดียวกับการปักชื่อหรือสัญลักษณ์บนเบาะหรือพวงมาลัยที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับเจ้าของรถมากยิ่งขึ้น Ferrari Roma ไม่ได้เป็นเพียงรถที่ใช้ขับขี่เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของรสนิยมความสำเร็จและการมีชีวิตที่หรูหรามันถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ชื่นชอบความเร็วแต่ไม่ต้องการละทิ้งความสวยงามแบบคลาสสิก ทุกการขับขี่คือประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ทุกเสียงเครื่องคือดนตรีสำหรับคนรักรถ ทุกเส้นสายบนตัวถังคือผลงานศิลปะที่เคลื่อนที่บนถนน สรุปแล้ว Ferrari Roma เวอร์ชันใหม่ในปีนี้ยังคงรักษาความเป็น Ferrari ที่ทุกคนหลงใหล พร้อมยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยีให้ทันสมัยยิ่งขึ้น สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมพร้อมความปลอดภัยและความสะดวกสบายทำให้มันไม่ใช่แค่รถสปอร์ตธรรมดา แต่เป็นสปอร์ตคาร์ที่พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของไลฟ์สไตล์ระดับโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveVibes แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถยนต์รุ่นต่อไปที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าเดิม สวัสดีครับ